ตรงปกไหม ดูเอาสว่างมาก สั่งมาเพิ่มอีกแล้วครับ ตัวที่ 2 ตรงปกมากเลยครับ ตัวนี้ครับ ตัวใหม่ล่าสุดปี 2025 เลยนะครับ กับโซลาร์เซลล์ทรงจานบิน UFO นะครับ ตัวนี้ใช้มายังใช้งานดีอยู่ครับผม มีทั้งระบบสว่างทั้งคืนถึงเช้า มีระบบเซ็นเซอร์ตอนคนเดินผ่านด้วยนะครับ ตัวนี้ครับสว่างมากเลยครับ ถูกใจจนต้องสั่งมาเพิ่มครับ ตัวหลอดไฟจะเป็นเม็ดหลอด LED ทั้งหมดนะครับ ก่อนใช้งานให้ทำการแกะตัวนี้ออกด้วยนะครับ ก่อนขึ้นเสาให้ทำการกดปุ่มสีเขียวหนึ่งครั้งนะครับ ระบบจะทำงานอัตโนมัตินะครับ เก็บประจุไฟตอนกลางวันแล้วก็สว่างเองอัตโนมัติตอนฟ้ามืดนะครับ ตัวนี้จะเป็นแผงโพลีซิลิคอนนะครับที่แม้ในวันที่ไม่มีแดดก็สามารถเก็บประจุพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้ครับ มีระบบเซ็นเซอร์ควบคุม control ด้วยรีโมทเพียงตัวเดียว วิธีประกอบก็ง่ายๆครับเขาก็จะมีนี่ครับตัวใส่เสามาให้นะครับ ตัวเสาเขาจะใช้อยู่ที่เสากลม 2 นิ้วนะครับ ตัวนี้ครับ ถ้าใครไม่มีเสาหรืออยากได้เสานะครับ ทางร้านเขาก็จะมีเสามาให้ด้วยครับ ไม่ว่าจะติดตรงเพดานหรือว่าเป็นเสาตั้งก็ได้นะครับ เดี๋ยวดูความสว่างตอนกลางคืนกันครับ นี่ไงครับ เหตุผลที่ผมไม่กลัวตอนไฟดับครับ เพราะผมมีนี่ครับโซลาร์เซลล์ UFO ตัวนี้เลยครับ สว่างจ้าเป็นวงกว้างแบบนี้เลยทุกคน ติดตามบ้านตามสวนได้หมดเลยนะครับ ยิ่งใครที่ไม่มีไฟฟ้าใช้บริเวณที่อยู่อาศัยนะครับ ตัวนี้ช่วยได้ครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมปักพิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองมุมล่างซ้ายเลยนะครับ ไม่ผิดหวังจริงๆครับ ตัวที่ 3 นะครับ ตัวนี้ครับ นู่นสองตัวข้างหน้าอยู่นู่นครับ ถูกใจอย่างนี้เลย